รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาแล้วครับวันนี้ครับ พา น้องทรัพย์มงคลมา ร่วมใส่บาตรนะครับ วันนี้ครับ ดูนะครับ อันนี้ พลายมงคล พลายมงคล เก็บเก็บเก็บ เก็บ โอ้ชุนเก็บดีๆ เก็บไม่ชุนเฮ้ย เฮ้ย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 มวย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชุน ชุนปะเออ นะครับชมบรรยากาศนะครับ นักรออยู่หลังนะครับ กินอย่างเดียวครับ คุณทูบน ปลาหน้าไทก้อยเหรอ โอ้ยเก็บ เก็บเลยเก็บ สองตัวมาถึงแล้วครับแต่ยังไม่ได้แต่งชุดเลยครับ มาช้าหน่อยครับมาช้าหน่อย ครับ ใส่เจ๊นึกพี่ บาทครับช่วงปกติ เพราะว่านะครับคนจะเยอะนะครับแต่วันนี้ น่าจะเป็นช่วงโควิดนะครับเพราะว่าคนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ท่านใด ทรัพย์มงคลครับดูทรัพย์มงคล นิ่งนะครับ นิ่งนะครับ นี่ก็หลายหลายเดือนแล้วครับ ที่ไม่ได้ออกงาน ตั้งแต่โควิดรอบสามมา ก็นี่จะเป็นงานแรกเลยครับตั้งแต่โควิดรอบสามมาครับ ดู เอฟ ซี ครับดู เอฟ ซี แล้วครับ เอฟ ซี แล้วครับ ดู เอฟ ซี แล้วครับ ดู เอฟ ซี แล้วครับดู เอฟ ซี แล้วครับ เอฟ ซี ทรัพย์มงคลผลสูง จากกินอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวก่อนฮะ รถรถรถโอ้ย ฮะ นี่บอก
ตัวนี้งับงานของเราก็เสร็จลุล่วงไปได้แล้วนะครับก็ตัดมาที่ภาพตอนนี้ ทรัพย์มงคลก็ยืนโยกรอจะขึ้นรถแล้วนะครับ โน่นขึ้นไปแล้วครับสองเชือกนะครับพังผักบุ้งครับ รอกลับบ้านครับแดดร้อนแดดร้อน แดดร้อนมากเลยครับผม ไมเคิลกับผักบุ้งครับ คันนี้ก็จะเป็นทรัพย์มงคลกับมงคลนะครับยังรอขึ้นนะครับกำลังลงน้ำอยู่ อากาศค่อนข้างร้อนครับวันนี้ นี่ครับ มาสองคันเลยทีเดียวครับวันนี้ นี่นะครับพลายมงคลอีกเชือกนะครับที่มากับทรัพย์มงคล หลบรอใหญ่ยาวเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นรถด้วยกันสองคนนะครับแต่ตอนนี้รอเจ้าภาพอยู่นะครับว่าจะให้กลับหรือยัง หรือยังไงนะครับนี่ ระหว่างรอขึ้นรถกลับนะครับก็กินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ บ้านเราไม่มีนะครับนี่ ถ้ามีแบบนี้นี่โอ้โหสบายเลยครับไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อต้นสับปะรดไม่ต้องซื้อ หญ้าเนเปียที่เขาปลูกขายเลยครับนี่เอาไปปลูกกินอิ่มแน่นอนเลยครับดู ครับ บ้านเราแห้งแล้งเนาะ ใจเลยครับ โอ้อันนี้โยกแรงแท้ครับ หืม ทำไมโยกแรงแท้หนูปุ๊บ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  นะครับ ไงลูก ชอบเหรออยู่ป่า ชอบครับ กว่าจะ กว่าจะขึ้นรถต้องอยู่ร่มก่อนนะครับ ว่าเราจะเดินทางไปก็ประมาณแสนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับจนถึงสุรินทร์ ถึงบ้านเรานะครับน่าจะอากาศร้อนก็จอดฉีดปั๊มเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นงานเลขนะครับงาน เชิญพระธาตุนะครับคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อปู่โชคหลวงปู่โชคนะครับ ที่อยู่แถวโคราชนะครับนี่อยู่ติดกับสวนสัตว์นครราชสีมาแล้วครับนี่ใกล้ๆกันนะครับ อืมนะครับ ก็เดี๋ยวรอขึ้นรถนะครับ นี่นะครับถ้าไม่มีโควิดเราคงไม่ค่อยลำบากนะครับเนาะน่าจะมีงานทุกวัน ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ตูดใครเอ่ยครับ ตูดผักบุ้งกับไมเคิลนะครับ ก็ขึ้นรถของนำโชคนะครับไป ส่วนเราก็จะขึ้นอีกคันนะครับแต่ว่าต้องรอก่อน นะครับ ก็นั่งพักตามลมไปนะครับ นี่ กินต้นกล้วยครับควานตัดต้นกล้วยกิน ระหว่างเรากลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอขึ้นรถนะครับเนาะ <coughs> ไปแล้วครับตัวนี้นะครับหนึ่งคันนะครับเอาเลยอีกหนึ่งคันเปียเจียนสลบเลย นี่กำลังขึ้นรถนะครับเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้ อากาศก็จะร้อนๆหน่อยเดี๋ยวค่อยจอดปั๊มไว้เอา นี่ โอ้ ดูนะครับรูปหล่อมากๆเลยครับ ติดต่องานได้นะครับนี่ เชือกนี้ทำได้ทุกอย่าง สวยงาม ช้างอายุแค่สิบห้าปีครับ งายาวประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบได้ไหม ฮะ ประมาณเมตรสามสิบนะครับนี่ นี่นะครับ โอ้นะครับ นี่นะครับดู โอ้ของเมื่อเราเมื่อไรของเราจะงายาวแบบนี้บ้างครับนี่ ฝันไปฝันเอาหรือเปล่า ดูงาครับ โอ้มิงคลังเนาะมอเนี่ยเนาะ มิงเสลมเลยเนาะ นี่นะครับ นะ นะครับ ชื่อว่าพลายมงคลนะครับนี่ช้างอายุสิบห้าปีงายาวประมาณเมตรสามสิบได้นะครับนี่
เฮ้ยค่อย
ตอนนี้ก็เตรียมขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยรถนะครับแล้วก็เอาทรัพย์มงคล นี้ขึ้นนะครับแล้วออกพร้อมกันนะครับตอนนี้เราก็เตรียมขึ้นรถเหมือนกันแล้วครับนู่นครับทรัพย์มงคลอยู่กับควานพุทธนะครับ ส่วนผมก็ขี่พลายมงคลนะครับ เพราะว่าควานเขาไปขับรถนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้รถมาแล้ว อืมเตียงหน้าชอบเตอะ ยิงเก รอขึ้นรถนะครับ ก็จะเดินทางนะครับจาก วันนี้นะครับปักธงชัยไป ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะครับ แต่อากาศร้อนงี้ก็น่าจะสี่โมงเพราะเราจะจอด แล้วก็ฉีดน้ำให้น้องช้างเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้รถก็มาเตรียมขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถเลยเดี๋ยวจะขี่มงคลขึ้นแล้วครับ ขี่พลายมงคลขึ้นรถแล้ว ติดตามชีวิตช้างขึ้นรถกลับบ้านนะครับ เจ็บเอา เจ็บมือ ไปลุกไปกลับบ้าน ควานนัดรออยู่ <laughs> ไปไปไป เออเออ มาดิ่งมะไม่ได้ขี่ ไป โว้ย วันนี้ก็ขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทั้งคู่เลยโอ้โห ไปกับ
พระก็มีนะครับวันพระ เอามาปลบเลยครับ
ตอนนี้มีห่อข้าวให้ครับ มงคลกับทรัพย์มงคล งานนี้เป็นงาน เราเคยออกด้วยกันบ่อยนะครับแต่ก่อนโควิดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นงานแรกนะครับเป็นงานเฉพาะกิจนะครับ เราก็ได้เป็นตัวแทนนะครับส่วนมากแล้วเราจะเป็น ส่วนแรกแล้วเราเราจะเป็นงานแทนนะครับมากส่วนใหญ่นะครับจะเป็นงานแทน เป็นงานแทนครับนี่ไปดูครับทีมงานทรัพย์มงคลโดโด มีเสื้อสวยด้วยครับตรงหน้าก็ผักบุ้งนะครับกับ แล้วมาตัวทีลิง นะครับ ก็อีกสามชั่วโมงถึงบ้านนะครับ โอ้โยกใหญ่เลยครับ ฮะ จอดกับบืนกินน้ำซื้อน้ำซื้ออะไร เอาน้ำเย็นๆน้ำแข็ง ไปแล้วครับ ก็ กลับแล้วนะครับวันนี้ได้ของฝันนะครับจากลุงหลักหลวงพ่อได้ลอตเตอรี่สองใบเดี๋ยวรอลุ้นนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแม่ซีทุกท่านฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจ ด้วยกันเสมอมานะครับอย่าลืมนะครับ เอาไม่ไปบ่ ไปวะ นี่ก็โดนโดนไถไปแล้วนะครับหนึ่งพันบาท นะครับข้อหาไม่มีใบย้ายสัตว์ หนึ่งพันบาทไปแล้วค่าตัวนี้คงไม่เหลือ เออไปก่อนแล้วครับ เอ้ควานเหมาควานเหมานอนดีๆนะนอนดีๆ เฮ้ยควานควานเหมานะซุกดีๆนะเข้าไปดี เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับผม ครับ ครับอย่าลืมนะครับโชคดีมีชัยนะครับเดินทางปลอดภัยทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพลายทรัพย์มงคลซีดอโดด้วยดีเสมอมา ขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพที่รับจ้างเรานะครับจะได้ค่าขนมนะครับ ด้วยได้ใช้นะครับนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าได้ประทังชีวิตไปนะครับต้องขอบพระคุณมากครับสำหรับ คลิปนี้ก็ ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันที่บ้านนะครับไลฟ์สดเย็นนี้สวัสดีครับ